สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับมาดูวิธีการปรับในส่วนของตัวข้อกำหนดและก็เงื่อนไขในเว็บกันนะครับ ในกรณีที่เราทำเว็บนะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นอสังหาริมทรัพย์เนาะตรงนี้นะครับเว็บแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจก็กดตรงนี้ได้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปให้ดูนะครับ ในกรณีที่เราlisting เข้าไปนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์รายละเอียดต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วถ้ามีคนสนใจนะครับ หรือว่ามีคนต้องการมาสอบถามนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Term of Use ตรงนี้นะครับ รายละเอียดนะ Term of Use ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบฟอร์มตรงนี้นะครับเขาก็จะมีอยู่นะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะลิงก์ไปที่หน้าเดียวกันนะครับ อ้าว แล้วไอ้ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีการปรับยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ผมล็อกอินเป็นแอดมินแล้วเนาะ จากนั้นนะครับผมก็ไปเลือกที่ตัวแผงควบคุมนะครับ แบบนี้นะ ไปที่แดชบอร์ดนะครับ แล้วก็ไปที่ Theme Option นะครับ พอเข้ามาที่ Theme Option แล้วนะครับ ก็ให้มาดูในส่วนของตัว Contact นะครับ Contact นะครับ นี่ Contact Form นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปที่ตัว Contact Form นะครับ แบบนี้เลยเนาะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เนี่ย Contact Form นะครับ Agent Form Type นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาหน้าไหนมานะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว Term and Condition นะครับ เพจนะ Contact เนี่ยก็คือจะไปเอาจากตรงนี้มานะครับ เนี่ยให้เราไปเลือกเลยนะ มีหน้าไหนบ้างก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เราไปทำการถ้ามีแล้วเลือกมาใส่ แต่ว่าถ้ายังไม่มีนะครับ เราก็ไปสามารถสร้างหน้านี้ขึ้นมาได้นะครับ Term of Condition นะครับ ก็ไปที่เพจนะ แล้วก็สร้างหน้าใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ใช้ในการเลือกแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าแบบว่าบางคนที่มีแบบในส่วนของตัวกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้นะครับ ก็ปรับแต่งจากในนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครนะครับสนใจคอร์สเรียนนะครับ หรือว่าต้องการทำเว็บแบบนี้นะ ก็เข้ามาที่เว็บ okd.com นะครับ ไปที่คอร์สสอนทำเว็บไซต์นะ ก็จะอยู่ที่อันนี้นะครับเนี่ยราคา 3,900 บาทนะครับ หรือว่าจะให้ทำให้เลยก็จะอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ แบบนี้นะ ใช้เวลาประมาณ 5-7 วันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีซ้อนๆกันหลายคน ผมก็จะแจ้งวันเวลาเพิ่มไปนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดนะครับ เว็บก็จะทำได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนหรือว่าจะให้ทำให้นะครับ มีรูปแบบหน้าตาให้เลือกที่หลากหลายขึ้นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาอันแรกเนาะ หรือว่าจะมาดู home หน้าอื่นนะครับ แบบอื่นก็ได้นะ เราก็มีนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับว่าอยากได้เป็นแบบไหน เพราะว่าในคอร์สเนี่ยมีปรับให้อยู่แล้วนะครับ ในคอร์สมีปรับให้อยู่แล้วเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้ที่ cap.okd.com นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดี